ตรึมสาวกันตรึมยุก
สวัสดีไม่เอาบองประโอนกรุบกรุบคเนียขยมเนียงหญิงโนเรียนสุรินเฟอร์นิเจอร์จ้าเนียงหญิงนางโมสอนประการตู้เซฟขนาดตู้ยี่ห้อ surefurniture รหัสเจ็ดรหัสแปดเปิดจุมคเนียเดอร์วิธีประการดังนี้จ้าด้านในตู้เซฟมีกุญแจให้ซองดอกมีทันอังคารให้สิกก้อนนะคะมีคู่มือภาษาไทยภาษาอังกฤษอย่างละฉบับนะคะ ด้านในตู้ก็จะมีพลั่วให้สองอันนะคะเอาไว้ยึดกับผนังหรือพื้นหรือจะอยู่ในตู้เสื้อผ้าก็ได้น้องหญิงจะสอนวิธีใช้งานเบื้องต้นวิธีเปิดกุญแจให้เสียบรูกุญแจเข้าไปค่ะหมุนไปทางซ้ายค่ะแล้วก็บิดมาทางขวาหลังจากเปิดตู้ได้น้องหญิงก็จะสอนวิธีการตั้งรหัสนะคะ ให้คุณลูกค้าเปิดฝารังถ่านออกนะคะ ใส่ถ่านอังคารายเข้าไปทั้งหมดสี่ก้อนนะคะ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มรีเซ็ตด้านล่างรังถ่านนะคะก็จะดังติ๊ดติ๊ด มาดูหน้าจอค่ะไฟสีเหลืองขึ้นให้กดรหัส สามถึงแปด หลักแล้วก็ตามด้วย A หรือ B ก็ได้ค่ะแล้วก็ปิดตู้เซฟล็อกตู้เซฟเลยค่ะวิธีเปิดก็กดรหัสที่ตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
B หรือ R ก็ได้นะคะเช่นอ่าเราจะตามทางรหัสนะ หนึ่งสองสามสี่อ่ะแล้วก็ B แล้วกันอ่ะเสร็จแล้วเราก็ปิดเอาเอากุญแจออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดเครื่องค่ะนี่ปิดแล้ว ปิดเครื่องแล้วแล้วทีนี้อันนี้อันนี้ปิดแล้วนะ เนี่ยเปิดไม่ได้แล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเปิดเครื่องค่ะเราก็จะกดรหัสตัวเมื่อสักครู่นี้ที่เราตั้งไว้นะคะก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ R ก็ได้เห็นไหมแล้วก็เปิดแค่นั้นเองค่ะ ง่ายมาก
ในกรณีที่ต้องการเปลี่ยนรหัสให้เปิดตู้เซฟออกมานะคะแล้วกดปุ่มรีเซ็ตตรงนี้หนึ่งครั้งหลังจากนั้นก็ตั้งรหัสใหม่ได้เลยค่ะ
อ่า
สามถึงแปด หลักตามด้วย A หรือ B นะคะแล้วก็กดปิดล็อกอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เปิดก็ตั้งรหัสใหม่ได้เลยค่ะ
วิ
ตามด้วย A หรือ B นะคะรหัสเก่าที่ตั้งไว้ก่อนหน้านี้ก็ใส่บ่ได้ค่ะตู้เซฟจะจำเฉพาะรหัสล่าสุดนะคะวิธีใช้งานตู้เซฟประจำบ้านใช้ง่ายค่ะแต่ใส่คือกันนะคะตู้เซฟ อี เอ ที ขึ้นต้นรหัสเจ็ดรหัสแปดของ surefurniture การใช้งานเหมือนกันใช้ง่ายค่ะมีจำหน่ายแล้วนะคะที่ร้านสุรินทร์เฟอร์นิเจอร์อยู่ติดถนนสุรินทร์สิขรภูมิใกล้สี่แยกโรบินสันนะคะเปิดบริการทุกวันค่ะ